สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ กระเจี๊ยบน้อยค่ะ นี่ ต้องคอยดูมดค่ะนี่เขามากินเพี้ยเยี่ยวเพี้ยเนาะนี่ อันนี้เป็นโหระพาที่ป้าบัวซื้อมา ใส่ หมกหม้อหน่อไม้ค่ะ นี่ กินยอดของเขาแล้วก็เอากิ่งของเขามาเสียบตรงนี้มาฝากไว้ก่อนค่ะนี่ ฝากไว้ก่อน อันนี้เขาก็จะต้นสูงใหญ่เนาะแล้วก็ฝากไว้นี่ ฝากให้เขาอยู่ด้วยกัน ให้โหระพาอยู่ด้วยนะคะนี่ นี่คือเขาเรียกว่าถ้าคนบ้านนอกเขาก็เรียกพูดว่า มันมือมันตีนไม่อดค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีไร่มีนาไม่มี ไร่ไม่มีนาแต่เรามีสวนเล็กๆสวนหน้าบ้านหลังบ้านเราก็ไม่อดค่ะ ก็เนี่ยค่ะก็คือว่าเขาเรียกว่ามันมือมันตีนบ่อดบ่ยากพอได้อยู่ได้กินนะพอได้อยู่ได้กินเนี่ย อันนี้ก็คือว่าคำคล้องจองคำโบราณเนาะ มันมือมันตีนนี่นะนี่ กินยอดของเขาแล้วก็เอากิ่งเข้ามาเสียบไว้ดู งามอุสุอิซิดู แตกแล้วแตกอซอเอแซะแล้ว อันนี้ก็ ปลูกไว้ เอาไว้กินวันต่อไป นี่ แต่ต้องดูหนอนด้วยนะคะ หน้านี้หน้าฝนดูหนอนดูใบ ตายใบแก่นี่ดูเพราะว่าเรา มันดู นี่ค่ะ ป้าบัวนี่จะสอนลูกป้าบัวมีลูกสาวคนนึงลูกชายคนนึงเราจะสอนลูกผู้หญิง สอนมากเลย สอนทุกอย่าง จนเดี๋ยวนี้เขาเก่งละเขาเอาตัวรอดได้ละ เป็นผู้หญิงต้องรู้จัก นึ่งข้าวหุงข้าวกวาดบ้านถูบ้าน ทำอยู่ทำกินอร่อยไม่อร่อยก็ต้องฝึกทำ ป้าบัวทำกับข้าวไม่เก่งหรอกแต่ก็ฝึกทำแกงป่า ฝึกแกงป่าแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่กินแกงป่าแล้วเขากินอาหารไทยๆเพราะว่าเขาไปอยู่โรงงานเนาะ ไปอยู่โรงงาน วันหยุดเขาก็ทำกินที่ ของสดที่เอาไปจากบ้าน ไปทำค่ะ ได้หมูได้ไก่ได้เป็ดไปเขาก็จะไป ผัดกะเพราไปแกงอะไรเขานี่แหละ แต่แกงป่าเนี่ยเขาไม่ได้ไม่แกงนะคะนี่หนอนจะอยู่อย่างนี้นี่นี่นี่ นี่มันเป็นหนอนม้วนใบเราต้อง ฆ่าต้องคอยดู เนี่ยค่ะ กระเจี๊ยบน้อยนี่ป้าบัวเด็ดยอดเขาเพื่อให้เขาแตกแขนงนี่เห็นไหม แตกแขนงแต่เพี้ยมาแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรปราบไปเรื่อยๆปราบเพี้ยปราบมดนี่ ครึ้มเฉะค่ะครึ้มเฉะทำอะไรก็ทำไม่ได้ ป้าบัวซักผ้าแล้วก็ออกมาล้างซึ้งล้างซึ้งคว่ำไว้ เมื่อวานนี้ห่อข้าวต้มเนาะนี่ พูดไปสัพเพเหระ นี่เห็นไหม เนี่ยปลูกแค่เนี้ย พันแค่ฝักเดียว นี่ก็ดูเก็บกิน ป้าก็พาชมเรื่อยๆเนาะเผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับ พี่ๆน้องๆมือใหม่ที่หัดปลูก แล้วก็เพิ่งเข้ามาชมคลิปป้าบัวเนาะอันนี้ก็เป็น ฝักแก่ที่ป้าบัวเอาฝักออกแล้วก็ตัดไปแล้ว นี่ตัดตัด นี่ดู วันนี้ไม่ได้เก็บไปกินเลยนี่ กระเจี๊ยบนี่ ได้กินเรื่อยๆค่ะนี่ ได้กินเรื่อยๆไอ้ตรงนี้ป้าก็บำรุงด้วยนม ปุ๋ยเกล็ด แล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบำรุง รากเขาบำรุงต้นเขาเนาะให้เขาได้ดูดไปเลี้ยงใบ เลี้ยงดอก เลี้ยงฝัก เนี่ยค่ะ เราก็จะได้มีกินเรื่อยๆนี่เห็นไหม เป็นฝัก นี่เก็บกินนะ คนเดียวนี่ก็กินไปเหอะ กินทุกวันก็ได้นี่ ดู เนี่ยค่ะ ขยันมือขยันตีนไม่อดไม่อยากเนาะ เนี่ยค่ะ พอได้อยู่ได้กินนี่ค่ะ อุ้ยกิ่งแขนง นี่ บำรุงต้นเขาไว้นะคะ เป็นระยะระยะนะคะ นี่แตกออกมาแบบนี้ ปลูกแล้วจะได้ไม่เสียเวลาจะได้มีกินเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาแก่วายก็อันนี้ต่อนี่ กินอันนี้ต่อไปนี่ค่ะ กินอันนี้ต่อไปจ้าป้าบัวก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามจ้า คลิปนี้ป้าบัวก็พามาดูเนี่ยค่ะ โหระพาปลูก จิ้มเสียบฝากไว้ค่ะ โหระพาฝากไว้ตรงไหนก็ได้ แต่โหระพานะชอบแดดเต็มวันค่ะ แล้วก็ดูหนอนหนอนหนอนชักใยหนอนม้วนใบ กระเจี๊ยบอ่อน กระเจี๊ยบเล็ก <laughs> ไม่ใช่กระเจี๊ยบอ่อนนะคะ กระเจี๊ยบต้นเล็ก กระเจี๊ยบต้นเก่าค่ะ มาค่ะมาค่ะมาด้านนี้ ป้าบัวก็ล้างซึ้งคว่ำไว้ เมื่อวานนี้ห่อข้าวต้ม นะคะ ห่อข้าวต้มก็แบ่ง ให้ญาติบ้าง คุณพ่อบ้านเอาไปกินที่นาบ้าง <laughs> เก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะเอาไว้ปิ้งกินนี่ เอาไว้ปิ้งเตาถ่านนี่ก่อไฟแล้วก็เอามาปิ้ง ข้าวต้มผัดเนี่ยมาปิ้งก็จะอร่อยได้รสชาติอีกอย่างหนึ่ง นี่ป้าบัวก็ใช้มีดขูด ขูดอันนี้ค่ะขี้เถ้าเนี่ยกลัวตัวเองลื่น <laughs> ขูดไปเมื่อกี้ขูดแล้วก็รดน้ำมันเป็นครัวฟืนครัวเออไม่ใช่ครัวเตาถ่านของป้าบัวนี่อยู่หลังบ้าน คนแก่เนาะงอกงอกแงกแงกอยู่หลังบ้านทำอยู่ทำกินปลูกผักปลูกหญ้าซักผ้าซักผ่อนอยู่บ้านคนเดียวก็ทำงอกงอกแงกแงกนี่ ล้างคว่ำไว้ค่ะ ตากแดดตากฝนไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บล้างคว่ำไว้ น้ำค่ะ น้ำประปามาใส่กระมังไว้ ฝนตกก็ล้นนี่ค่ะ นี่สวนครัวน้อยๆผักชีผักชีนั่นก็เก็บใบไปกินเรื่อยๆนะคะ นี่เก็บใบไปกินทีละสองใบสามใบ นี่ นี่ป้าบัวเก็บไปกิน ผักชีอันยังเกาะอันนี้อันยังเกาะเนี่ย <laughs> ผักขยงกะเพรานี่กะเพราก็เก็บกินเรื่อยๆแล้วก็ดูใบเขาใบเป็นนอนเป็นอะไรก็ดูเพราะว่ามันของมีน้อยเนาะมันไม่ได้ของเยอะเยินอะไร ของเยอะก็ดูไม่หวั่นไม่ไหว อันนี้ของน้อยๆค่ะ ดูอยู่อย่างนี้แหละ มันก็เป็นจริง ๆนะ เป็นหนอนค่ะ เป็นหนอนนี่ เป็นหนอนเป็นอะไรค่ะ ความสุข ความสุขด้วยได้กินด้วยค่ะ นี่เก็บไปกินแล้วใส่ต้มยำปลากระพงเมื่อวานนี้ เก็บไปใส่แล้วค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เริ่มแตกแล้วนะคะนี่ อะไรนะมะตูมแขกมะตูมมาเลยเริ่มแตกแล้วนี่ค่ะป้าบัวว่าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ <laughs> ก็ยังไม่จบคลิปอุ้ยป้าบัวก็เป็นอย่างนี้แหละ มาดูหน่อไม้ฝรั่ง นี่ มาดูหน่อไม้ฝรั่ง นี่ เริ่มหน่อใหญ่ขึ้นมาแล้ว อันนี้เม็ดมะเดื่อเนาะที่ว่านกมันเอามากิน เราซื้อดินเข้ามา นี่ขึ้นเต็ม นี่ดูหน่อมันนี่ อย่างแพงเลยค่ะ ไปซื้อในห้างเนาะป้าบัวไปซื้อในห้าง2 กำ100 กว่าบาท แพงมาก แพงมาก ถ้าเข้ามาขายตามตลาดนัดมันก็ใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้2 เท่าเนาะก็กำละ20 บาท มันก็พอได้อยู่นะกำละ20 บาทก็ซื้อ2 กำก็พอกินอยู่นะ40 บาท แต่ไปซื้อในห้างแพงมากค่ะ เครือมันน้องสม นี่ เริ่มเท้าเครือแล้ว นู่นค่ะ หมดฟ้าหมดฝนก่อน เป็นบุจะปลูกเป็นมันเทศหน้าหนาว มันเทศก็2 เดือนครึ่งก็ขุดกินได้ละ2 เดือนครึ่งก็ขุดหัวกินได้ละ ถึงหัวไม่ใหญ่ก็ยังดี นึ่งหัวมันหัวเล็กๆก็นึ่งกินกับน้ำพริก จะอร่อยมากนะคะ นึ่งมันหน้าหนาว กินกับน้ำพริกนี่จะอร่อย จ้าป้าบัวขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ